Nattapong Motor proud to present กิจกรรม Honda Club X Forza สามร้อยห้าสิบ ซี กับกิจกรรมล่าท้าผีตาโขนที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ออกสตาร์ทกันที่อำเภอเมืองหนองบัวลำพู มุ่งสู่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย โดยใช้เส้นทางหมายเลข สองหนึ่งศูนย์ ผ่านอำเภอนากลาง นาวัง เข้าสู่อำเภอเอราวัณจังหวัดเลย ต่อด้วยวังสะพุง ภูเรือ และเข้าสู่แลนด์มาร์คของเราค่ะ ด่านซ้ายจังหวัดเลย ระยะทางโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ มาเริ่มเดินทางกันเลยค่ะ เราก็ได้แวะรับประทานอาหารอร่อยๆ มื้อเที่ยงที่ร้านแซ่บกลางดงกกเกลือ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยค่ะ เติมพลังกับอาหารอร่อยๆแล้ว เอนกายพักนิดหน่อย เรามุ่งหน้าต่อกันที่อำเภอภูเรือค่ะ ออกจากอำเภอภูเรือไปด่านซ้ายจังหวัดเลย เราผ่านทิวทัศน์ที่หาดูในเมืองไม่ค่อยได้ ภูเขาสีเขียวขจี อากาศดีมาก หลังจากเดินทางไกลกันแสนไกลนะคะ ในที่สุดเราก็ถึงอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ มาอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยต้องไม่พลาดเข้าสักการะวัดพลชัยนะคะ เพราะวัดพลชัยเป็นสถานที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ผีตาโขนค่ะ สถานที่เก็บและจัดนิทรรศการเรื่องราวที่เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ สืบต่อกันมาเป็นทอดๆ รวมถึงเทศกาลผีตาโขน พอตกเย็นนะคะ เราก็ไป have a dinner กันที่ร้านฮักนะสบายดีค่ะ ทุกคนดูเหนื่อยล้ามาทั้งวัน แต่ทุกคนก็ยังมีรอยยิ้ม พร้อมยังแลกเปลี่ยนประสบการณ์การขับขี่รถครั้งนี้ให้เพื่อนๆในทริปร่วมฟังร่วมจอย
ก็เป็นห่วงในเรื่องของอุบัติเหตุนะฮะ การขับขี่นะครับรณรงค์นะฮะว่าเมาไม่ขับนะครับ
Good morning today ลุยกันต่อค่ะวันที่สอง คราวนี้กิจกรรมจริงแล้วนะคะ เราออกเดินทางกันแต่เช้ามุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่จัดงานค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเทศกาลผีตาโขนเป็นเทศกาลที่มีมาอย่างยาวนานเลยค่ะ จัดมาเป็นหลาย ๆ ปีแล้วค่ะที่อำเภอด่านซ้าย ที่มีความเชื่อว่าเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่สืบต่อกันมาแต่โบราณกาลว่างานบุญผีตาโขนนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานบุญหลวงที่ถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ประจำปีของท้องถิ่น ที่รวมเอางานบุญพระเวทงานบุญบั้งไฟ ให้เป็นงานบุญเดียวกันกับงานบุญพระเวทที่มีจุดประสงค์เพื่อให้ฟังเทศน์มหาชาติ ส่วนงานบุญบั้งไฟนั้นเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อถวายบูชาเทวาอารักษ์เมืองขอให้ฝนตกตามฤดูกาลค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าดนตรีภายในงานทำให้ทุกคนที่อยู่ร่วมบรรยากาศข้างในรู้สึกฮึกเหิมแล้วก็รู้สึกอยากจอยไปกับกิจกรรมมากๆเลยค่ะ คราวหน้าณัฐพงศ์จะพาทุกคนไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ